สวัสดีค่ะ ในช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะสำหรับใครที่มีแผนในการเดินทาง อย่าลืมเตรียมความพร้อมก่อนการเดินทางนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนพร้อม รถพร้อม คนพร้อม หนึ่ง ผู้ขับขี่จะต้องมีใบอนุญาตขับขี่ สอง ผู้ขับขี่และผู้ซ้อนท้ายจะต้องสวมหมวกนิรภัยทุกครั้งนะคะ สาม ผู้ขับขี่จะต้องเคารพกฎจราจรเพื่อหลีกเลี่ยงการเกิดอุบัติเหตุค่ะ และเมื่อคนพร้อมนะคะ รถก็ต้องพร้อมค่ะ หนึ่ง ตรวจเช็คสภาพรถ ระบบไฟส่องสว่าง ระบบเบรก ยางรถ สอง ตรวจสอบการทำประกันภัยพรบ เพื่อเป็นหลักประกันว่า หากเกิดอุบัติเหตุขึ้น ผู้ประสบภัยจากรถทุกคนจะได้รับความคุ้มครองตามกฎหมายทันทีค่ะ
สอบถามรายละเอียดความคุ้มครองประกันภัยพรบได้ที่
บริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ คอลเซ็นเตอร์ หนึ่งเจ็ดเก้าหนึ่ง ค่ะ